สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าว ไทยชามเดนมาร์ก อันนี้ก็จะมาในโหมดมาดามเก็บเห็ดเนาะ โอ้ มีหลายโหมดมากเลยมนุษย์แม่ <laughs> คนไทยไกลบ้าน คนสุโขทัยในต่างแดน ดูค่ะเห็ดบนขอน เห็ดที่ทุกคนเห็นนะ เนี่ย อันนี้คือปีนี้เนาะ โอ้โห มีความแบบเป็นเหมือนวงปีบนต้นไม้อะ แต่ละปีเนี่ยงอกมาได้จึ๊ดเดียวเองค่ะเนี่ย ดูสวยมาก เนี่ยงอกได้มาแค่นี้เอง โอ้โห ดูนะคะว่าขอนนี้เราตัดลงมาก็มากกว่า 4 ปีแล้วค่ะ เพราะว่าเราตัดเพราะว่าเราจะเอาเรือนกระจกมาตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วเราไม่ให้กิ่งเนี่ยเผื่อลมฟ้าลมฝนลมแรงพัดกิ่งหักแล้วมาทับใส่เรือนกระจกเนาะ ตอนนี้ก็คือเกือบ 5 ปีแล้วอ่ะ 5 ปีได้แล้วแหละ 4 ปี 5 ปีน่ะ เนี่ย ดูค่ะ 4 ปี 5 ปีเขาได้แค่นี้ ส่วนอันเนี้ย เนี่ยกำลังมาเนี่ย ไม่รู้ว่านี่คือเชื้อของเห็ดอิโนกิหรือเปล่าเนาะ ดูค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตกัน เพราะว่าขอนเนี่ย เห็ดอิโนกิเขาเคยขึ้น แต่คุณแม่น้องข้าวไม่เคยสังเกตว่าพอมันขึ้นมาเป็นแบบนี้เนี่ย แบบเนี้ย มันใช่เห็ดอิโนกิหรือเปล่านะคะ เห็ดอิโนกิที่เป็นสีเหลืองนะคะ ขาน้ำตาลไหม้นะคะ นี่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เราก็มาดูกันอัปเดตไปด้วยกันนะคะ ไม่เคยสังเกตตอนที่เขาแบบเป็นเชื้อราแบบนี้อ่ะ เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม พบกันใหม่ตอนที่เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าว่าเขาโตขึ้นมาเป็นเห็ดอิโนกิหรือเปล่าค่ะ อยู่ดีมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ สำหรับคนที่ชอบเห็ดก็กดติดตามไว้เลยค่ะ เราก็จะมีเห็ดมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ได้เจอเป็นดงนะคะ เห็ดที่เจอนะคะ แต่มันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ได้ลุ้นมีความสุขสนุกกับธรรมชาติแล้วก็ความแตกต่างนะคะ ของป่าเห็ดแต่ละพื้นที่เนาะ สำหรับคนที่รักเห็ดชอบการเก็บเห็ดชอบธรรมชาติของเห็ดนะคะ อยู่ดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย